วันนี้มาเดินซีคอนบางแค เห็นมีจัดงานก็ต้องลงไปดูสักหน่อย งานนี้เป็นงานล่องหลาดสงขลา เมืองสองเล เสน่ห์พหุวัฒนธรรม งานนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ซีคอนบางแคฮอลล์ชั้นหนึ่งครับ งานนี้เราจะได้ชมศิลป์ใต้ของจริง ซึ่งหาชมได้ยากมากครับ ได้สนุกไปกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์แบบทางใต้แบบแท้ๆ ชมศิลปะวัฒนธรรมใต้แบบต้นฉบับ มีทั้งโนรา ลิเกป่า ลิเกฮูลู และอื่นๆอีกมากมาย ที่ยกขบวนมาโชว์กันให้ดูตลอดทั้งวัน และไม่ใช่แค่ศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงเพียงอย่างเดียว ในงานก็ยังมีของกิน ของอร่อยให้เลือกซื้อมากมาย เดินเพ ช็อปเพ กินเพกับของดีแดนใต้ มาที่นี่ที่เดียวได้ feel เหมือนได้มาล่องใต้แบบจริงๆแต่ขนมในงานนี้บอกเลยว่าอร่อยมากจริงครับ อย่างเช่นร้านนี้ขายขนมโคบอกเลยว่าอร่อยมาก ขนมโคน้ำกะทิสดใบเตยมะพร้าวอ่อน แป้งนุ่มไส้หวาน หอมกลิ่นควันเทียน กินกับน้ำกะทิเค็มๆมันๆ บอกเลยว่าหนุบหนับอร่อยอย่างแรง และยังมีขนมและของกินอีกหลายอย่างบอกเลยว่าอร่อยทั้งนั้น มีมาขายมากมายเยอะแยะละลานตาเลือกกินเลือกซื้อกันไม่ถูกเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยู่ใกล้หรืออยากแวะมาเที่ยวงานแวะมาได้เลยนะครับ ที่ซีคอนบางแคครับ งานมีถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ที่ถ่ายมานั้นเป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับ ในงานยังมีอีกหลายร้านนะครับ งานนี้ถึงแม้ไม่ได้ซื้ออะไรแค่แวะมาชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมก็ถือว่าคุ้มแล้ว แต่คนสายกินแบบเรามาแล้วไม่กินมาแล้วไม่ซื้อของกลับไปก็ถือว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ โรตีก็อร่อยแถมยังมีข้าวเหนียวมูนอีกบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำมาก ซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปกินเอง กลับไปฝากคนที่บ้านบอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจ ข้าวหลามลูกชุบขนมใส่ไส้สำหรับผมเห็นแล้วเหมือนมีแรงดึงดูดต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน งานดีๆแบบนี้อย่าลืมมาท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งมาชมวัฒนธรรมกันนะครับ